ต่อให้พี่จะชอบนายมากแค่ไหน แต่นายก็เด็กกว่าพี่ตั้งสิบห้าปีนะ
ผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับ แล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้
จากซีรีส์สู่ชีวิตจริง นนกุล รับชัดเจน คุยแอฟทักษอร เผยเหตุผล เพราะแบบนี้เลยตามจีบ ย้อนฟังสัมภาษณ์ฝ่ายหญิงที่แท้ก็คนนี้ ส่องความเห็นชาวเน็ตแตกเป็นสองฝ่าย คิดอย่างไร รักต่างวัย รอดไม่รอด ทำเอาขาจิ้นกรี๊ดกันสนั่น สิ้นสุดการรอคอยแล้วเมื่อนักแสดงหนุ่มหน้าตาดี อย่างนนกุลชานนท์ได้ออกมายอมรับแบบตรงๆว่ากำลังคุยอยู่กับนางเอกรุ่นพี่คนสนิทอย่างแอฟทักษอร หลังจากที่ความสัมพันธ์คลุมเครือและถูกจับตามองมานาน ล่าสุดหนุ่มนนกุลได้ไปร่วมงานครบรอบ ห้า ปีไอคอนสยาม ก็ได้ออกมาเปิดใจต่อหน้าสื่อถึงความสัมพันธ์กับสาวแอฟ โดยได้ออกมาประกาศชัดๆแล้วว่า ตอนนี้สถานะคือคุยกันอยู่ คุยกันมาแบบพี่น้องเรื่อยๆตั้งแต่ถ่ายซีรีส์จบ ยิ่งคุยก็ยิ่งชอบเริ่มคุยกันแบบพิเศษมากขึ้นก่อนงานวันคุณพ่อของสาวแอฟไม่นาน ซึ่งตนเป็นฝ่ายจีบก่อน พร้อมกับเผยสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจเดินหน้าจีบว่าในช่วงที่ตนเคยป่วยสาวแอฟคอยห่วงใยซื้อของมาเยี่ยมจึงทำให้ประทับใจที่ฝ่ายหญิงนั้นเป็นคน take care ดี ในขณะที่สถานะตอนนี้ยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟน เพราะทั้งสองคนค่อนข้างจริงจังกับคำนี้ ถ้าได้ใช้คำว่าแฟนกันเมื่อไรเจ้าตัวก็วางแผนไว้ถึงขั้นให้อีกฝ่ายเป็นภรรยาเลยทีเดียว บอกเลยว่าตอบตรงตอบชัดทุกคำพูดแบบไม่มีกั๊ก ยิ่งฟังยิ่งกรี๊ดเลยล่ะค่ะ
ครับผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับผม ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริง ๆ ก็น่าจะเพิ่งก่อนก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นาน
แปลว่าแบบนนท์เป็นคนจีบพี่แอฟเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อุ้ย
ใช่ครับ วันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับ
นอกจากนี้หนุ่มนนกุลยังได้เผยถึงเรื่องที่ต้องพาดาน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักของแม่แอฟด้วย ซึ่งเขาก็บอกว่าต้องมีบ้าง แต่อย่างไรน้องปีใหม่ก็เป็นคนที่น่ารักและเข้ากับทุกคนได้ง่ายอยู่แล้ว ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ที่อายุห่างกันถึง สิบหก ปีของเขาและสาวแอฟ เขาตอบว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไร สุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือเพศไหนก็ไม่ใช่เรื่องผิด ถ้าเกิดเราเข้าใจกัน จากคำสัมภาษณ์นี้ทำให้หลายคนนั้นชื่นชอบและยินดีกับรักครั้งนี้ไม่น้อยทีเดียวค่ะ นนกุลชานนท์ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี และแอฟทักษอรในวัย สี่สิบสาม โคจรมาเจอกันครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกองถ่ายละครเรื่องหารักด้วยใจเธอ Find Yourself ที่ตอนนี้ยังไม่ได้ on air ให้ได้รับชม แต่เคมีของทั้งคู่ในตัวอย่างซีรีส์กลับทำให้หลายคนนั้นจิ้นกันหนักมาก โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของรักต่างวัยระหว่างหยิน หญิงสาววัย สามสิบแปด ปี ที่หลุดปากขอหนุ่มรุ่นน้องเด็กฝึกงานในออฟฟิศที่อายุห่างกับเธอถึง สิบห้า ปีอย่างเชน คบกันโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เด็กหนุ่มนั้นกลับจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ ซึ่งหลังจากนั้นกระแสคู่จิ้นของสาวแอฟและนนกุลก็แรงขึ้นเรื่อยๆ และก็ทำให้หลายคนนั้นคาดหวังว่าจากความสัมพันธ์รักต่างวัยในละครมีโอกาสเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหน จนในที่สุดตอนนี้ก็เกิดขึ้นจริงแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะและเมื่อย้อนกลับไปฟังคำพูดของสาวแอฟบ้าง ที่เคยสัมภาษณ์ในรายการ Share to Share ใน อี พี สี่ จากช่อง The Standard Pop นั้น เธอเคยเปิดใจถึงเรื่องราวความรักในวัยนี้ของเธอว่าหน้าตาเป็นอย่างไร อายุมีผลกับความรักของเธอหรือไม่นั้นสาวแอฟตอบอย่างชัดเจนว่าไม่มีผลและไม่เคยมี เพราะเธอไม่เคยมีโจทย์ในใจ แต่รู้ว่าเรื่องนี้จะมีผลกับคนอื่นแน่นอน ยิ่งความสัมพันธ์ที่อายุต่างกันมาก ก็มีผลกับคนอื่นมากด้วยเช่นกัน รวมไปถึงเธอเองที่อยู่ในวัยนี้ เคยผ่านจุดที่ไม่สมหวังในชีวิตคู่ ผ่านการแต่งงาน การหย่าร้าง การมีลูกมาแล้ว แต่ก็กลับมีคนคนหนึ่งที่เห็นค่าในตัวเธอ
แก่แล้วนะ หย่ามาแล้วด้วยนะ มีลูกติดแล้วด้วยนะ อยากจะบอกว่าเชื่อไหมว่ามันมีคนที่เขายอมรับและเขาให้คุณค่ากับเรา ในก้อนเนี้ยที่คุณบอกว่าเราเราผ่านการแต่งงานมาแล้ว เราหย่ามาแล้ว แล้วเรามีลูกติดมาแล้ว ไอ้ก้อนก้อนเนี้ยมีคนที่เขาให้คุณค่ากับมันนะ
นอกจากนี้หลังจากที่นนกุลออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ของเขากับสาวแอฟ บรรดาชาวเน็ตทั้งหลายก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายด้วยเช่นกัน ซึ่งส่วนใหญ่แสดงความยินดี เพราะคู่นี้ถือได้ว่าเป็นอีกคู่ที่หลายคนจับตามองมานาน และแอบเชียร์ให้คบกันจริงๆ เป็นจำนวนมาก พอสุดท้ายวันนี้เกิดขึ้นจริงแล้วก็ดีใจกันทั่วหน้า โดยบางรายได้ระบุว่านนกุลตอบสัมภาษณ์เรื่องมุมมองความรักต่างวัย และเรื่องกำแพงของพี่แอฟได้ดีมาก เมื่อรักกันมันไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่แปลกใจเลยที่นนกุลชนะใจแอฟได้มุมมองทัศนคติมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ เรามองว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยกับรักครั้งนี้ แต่นนทำได้ดีใจไหนได้มาก นนกุลเป็นผู้ชายที่ให้เกียรติพี่แอฟสุดๆ เขาชัดเจนกับความสัมพันธ์ ใครเห็นก็ยินดีกับความรัก ทุกความสัมพันธ์เริ่มต้นและพัฒนาได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ support ซึ่งกันและกัน น่ารักมากค่ะ ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอให้ทั้งสองคนสุขสมหวัง รักกันไม่จำเป็นต้องจำกัดอายุ เกิดครั้งเดียว มีรักโลภโกรธหลง สุขทุกข์เจ็บปวด ให้เป็นเรื่องของอนาคต ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ชัดเจนชัดใจ ตอบได้แมนมาก เป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามและเหมาะสมที่สุด เชียร์นะคะ และอีกมากมาย แต่อย่างไรค่ะก็มีชาวเน็ตอีกหลายคนทีเดียวที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ พอด้วยวัยที่ต่างกันเกินไป ถึงขนาดที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงการสร้างกระแสโปรโมทละครหลังจากจบก็แยกย้าย โดยได้มีการแสดงความคิดเห็นกันว่าถ้าเรื่องจริงบอกเลยนะว่าไม่รอดหรอก ถ้าแอฟแต่งงานกับเด็กคนนี้ เขาจะหย่าอีกครั้งแน่ เขาอาจจะคิดว่าควบคุมเด็กได้ง่าย แต่คุณคิดผิดทั้งหมด อายุยังเด็กตอนนี้อะไรก็รักปลื้มดูดีไปหมด รอดูแอฟห้าสิบขึ้นไปสิคะ แต่พอได้อยู่ด้วยกันจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ เพราะผู้ชายอายุน้อยกว่าผู้หญิงเยอะเป็นต้น ซึ่งงานนี้ก็เกิดการโต้เถียงขึ้นบนโลกโซเชียลของชาวเน็ตทั้งสองฝ่าย ซึ่งฝั่งที่เชียร์ทั้งคู่ก็เข้ามาแย้งว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคน อายุไม่ใช่สิ่งสำคัญที่จะทำให้รักครั้งนี้ของทั้งคู่ไม่สวยงาม และคนนอกไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินความสัมพันธ์ของใครนั่นเอง ซึ่งอย่างไรทางเพจก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ และอวยพรให้กับความรักครั้งนี้ของทั้งคู่ด้วยเช่นกันค่ะ